แล้วเรามานับนะครับว่ามันมีกี่ส่วนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่กี่ส่วนครับ ห้าส่วนห้าส่วนรวมกันเป็นสิบเมตรแปลว่าส่วนละกี่เมตร ส่วนละสองเมตรหนึ่งลูกคลื่นตัวนี้ต้องนับเป็นกี่ส่วนครับเนี่ย กี่ส่วนสองส่วนคือกี่เมตรครับสี่เมตรดังนั้นระยะสี่เมตรตัวนี้จึงเป็นความยาวคลื่นได้เลย โอเคปะระยะสี่เมตรตรงนี้จึงเป็นความยาวคลื่นเราจึงรู้อะไรแล้วครับรู้แลมด้าว่าเป็นสี่รู้คาบว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตอบเลยข้อนี้หมูครับหมูเลยเราก็ใช้สูตรเป็น v เท่ากับแลมด้าส่วนอะไร แลมด้าส่วนคาบถูกไหมแลมด้าส่วนคาบใช่ครับสี่สิบได้เลยแลมด้าเป็น สี่เมตรคาบเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมก็คือสี่สิบหารหนึ่งหรือสี่สิบเมตรต่อวินาทีครับเป็นคำตอบ โอเคนะตัวนี้ง่ายมากนะง่ายมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของคลื่นนะครับพยายามไล่เก็บนะข้อสอบที่มันเป็นกลุ่มของพวกสมการคลื่นนะพยายามไปฝึกตรงนี้นะครับแล้วไปดูข้อสอบที่มันเป็นลักษณะที่ว่าแบ่งไปหลอกซ้ายหลอกขวาอาจจะให้เป็นตารางอาจจะให้เป็นกราฟหรืออาจจะให้มาเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ถูกไหมแล้วหลอกเรานะครับ นะอันนี้คือเรื่องคลื่นที่ชอบออกมากที่สุดนะคือเรื่องของสมการคลื่น โอเคนะนะได้แล้วนะครับถัดมาน้องถัดมาถัดมาเรามาดูในข้อสามสิบเจ็ดอันนี้พี่จะเริ่มเข้าในอีกเรื่องหนึ่งนะครับยังคงถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่คือกลุ่มของคลื่นเหมือนเดิม นะถือว่าเป็นกลุ่มของคลื่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องข้อสามสิบเจ็ดโน้ตไปเป็นเรื่องเสียง นะถ้าเป็นเรื่องเสียง นะถ้าเป็นเรื่องเสียงจำไว้เลยนะครับว่าข้อสอบเนี่ยจะชอบออกอ้าวเดี๋ยวพี่ขอนะขึ้นหน้าว่างจดให้ดูเลยนะกันนะครับถ้าเป็นเรื่องเสียงข้อสอบนะครับจะชอบออกมากที่สุดอันที่หนึ่งคือเรื่องการสะท้อนของเสียงนะครับการสะท้อนของเสียงสมมุติว่าเรามีลำโพงนะลำโพงแล้วคนที่เป็นผู้ฟังเนี่ยนะนี่เป็นหน้าคนเป็นหูคนนะครับนะยืนอยู่ตรงลำโพงจากนั้นให้ลำโพงเนี่ยวิ่งเข้าไปสะท้อนผนังดังนั้นระยะทางที่เป็นระยะทางในการเดินทางของเสียงเนี่ยจะเป็นขาไปหรือต้องนับไปกลับครับ ต้องนับไปกลับถูกป่ะต้องนับขาไปไปทำไมครับกระทบผนังแล้วขากลับมาถึงผู้ผู้สังเกตโอเคป่ะหรือผู้ฟังนั่นเองระยะทางตรงนี้ต้องเป็นระยะทางไปกลับสิ่งที่ต้องระวังเวลาคำนวณเนี่ยมีแค่นี้อันนี้คือเรื่องการสะท้อนนะครับแล้วถ้าเป็นเรื่องการสะท้อนเราก็จะใช้สมการ v เท่ากับ s ส่วน t เท่ากับแลมด้าส่วนคาบหรือเท่ากับ f แลมด้าเหมือนกับเรื่องอะไรครับ เหมือนกับเรื่องคลื่นเลยถูกป่ะนะแต่ถ้าเป็นเวลาในการสะท้อนเนี่ยระยะทาง s ตรงนี้เนี่ยจะต้องนับระยะทางไปและอะไรครับ ไปและกลับนำมารวมกันโอเคนะถึงจะเป็นเวลาที่ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมา อ่าอันที่สองอันที่สองที่ข้อสอบชอบออกนะที่ข้อสอบชอบออกจะเป็นนะเรื่องที่อยู่ในข้อสามสิบเจ็ด นะที่อยู่ในข้อสามสิบเจ็ดก็คือเป็นเรื่องที่เรียกว่าการกำทอนบางครั้งเขาจะเรียกว่าการสั่นพ้องบางครั้งเขาจะเรียกว่าเกิดภาวะคลื่นนิ่ง นะบางครั้งจะเรียกว่าเกิดภาวะคลื่นนิ่งของเสียง หรือในบางครั้งเขาอาจจะเรียกว่า reso resonance ก็ได้นะครับ N A N C E นะครับนะอาจจะเรียกว่า resonance ก็ได้ เพราะนั้นถ้าเราไปเจอคำศัพท์สี่คำนี้นะครับ เรื่องเดียวกัน แล้วอันนี้เนี่ยดอกจันสามดวงนะ ถ้าเป็นเรื่องเสียงแล้วถ้าน้องอยากจะทิ้งนะครับ ทิ้งเรื่องอื่นไปให้หมดยกเว้นเรื่องนี้นะ เรื่องการกำทรนะเพราะข้อสอบชอบออกมาก แล้วเวลาเอาไปออกนะครับ ชอบเอาไปออกในเรื่องที่เกี่ยวกับท่อปลายเปิดปลายปิด ท่อปลายเปิดปลายปิดก็คือ ถ้าเป็นท่อปลายเปิดจะต้องเปิดทั้งสองด้าน จะเป็นท่อเปิดทั้งสองด้าน แต่ถ้าเป็นท่อปลายปิดนะครับ จะมีฝั่งหนึ่งเปิดอีกฝั่งหนึ่งทำไม อีกฝั่งหนึ่งปิด โอเคป่ะ ตัวนี้คือลักษณะท่อสองแบบนะ ปลายเปิดกับปลายปิด ถ้าเป็นท่อปลายเปิด เราจะได้ว่าบริเวณปากบริเวณปากที่เปิดนะครับ จะต้องเป็นบริเวณที่เป็น antinode หรือเป็นบริเวณที่ตัวลูกคลื่นนิ่งเนี่ยมันกว้างๆอ้าๆไว้ นะแล้วก็เป็นสองฝั่งแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นข้างในมันก็จะมีคลื่นนิ่งเป็นก้อนๆครับ แต่ละก้อนตัวนี้เราเรียกว่าเป็นหนึ่งอะไรนั่นเองครับ หนึ่ง loop จำไว้เลยนะ แต่ละลูกหรือแต่ละก้อนเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง loop แล้วหนึ่ง loop ตรงนี้เนี่ยจะมีระยะทางจำไว้เลยนะครับว่าเท่ากับแลมด้าส่วนอะไรครับ แลมด้าส่วนสองหรือเป็นครึ่งหนึ่งของความยาว ความยาวคลื่นจำไว้เลยนะไอ้หนึ่งก้อนๆหรือหนึ่ง loop เนี่ยเป็นแลมด้าส่วนสอง นะครับเหมือนกันครับถ้าเป็นท่อปลายปิด ท่อปลายปิดเนี่ยเราจะได้ว่าบริเวณปากตรงนี้เนี่ยจะยังคงปากอ้ากว้างๆหลังจากนั้นก็จะเข้ามาเป็นปมหรือที่เราเรียกว่า node หรือเป็นจุดที่เสียงมันทำไมครับ เสียงจะเบา บริเวณที่อ้ากว้างๆตัวนี้เสียงจะทำไมครับ เสียงจะดังโอเคนะ แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยทำไมครับ ค่อยไล่มาทีละ loop นะครับทีละทีละลูกนั่นเองนะจุดที่มันเป็นบริเวณปลายปิดจำไว้เลยนะครับ ว่าจะเป็นจุดที่เป็นเสียงเบาหรือเป็นจุด node นะจุด node หรือจุดตรึงนั่นเอง แต่ถ้าเป็นบริเวณปลายเปิดเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เรียกว่า antinode นะครับ นะจะเรียกว่า antinode นะหลักการมีแค่นี้เองแตกต่างกันแค่นี้เองนะถ้าเป็นปลายปิดเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เป็น node แต่ถ้าเป็นปลายเปิดไม่ว่าเปิดฝั่งไหนจะเป็นด้านกว้างหรือเป็นเสียงดังหรือ antinode แต่ว่าหนึ่ง loop ยังคงเป็นอะไรเหมือนเดิมครับแลมด้าส่วนอะไรเหมือนเดิมแลมด้าส่วนสองเหมือนเดิมโอเคนะอันนี้คือลักษณะของท่อนะครับแล้วถ้าเราได้แบบนี้ถ้าเราได้แบบนี้ตัวหลักที่เราจะเอามาใช้ในการคำนวณเนี่ยเหมือนเดิมน้องเอ๋ยจะไม่ทิ้งสมการหากินคือสมการอะไร สมการคลื่นสมการคลื่นก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t เท่ากับแลมด้าส่วนคาบเท่ากับ f แลม f แลมด้าโอเคปะสมการเดิมนะครับสมการเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ในท่อปลายเปิดปลายปิดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาให้ท่อปลายเปิดมาเป็นท่อหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ อย่างนี้นะครับให้ท่อมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือท่อปลายเปิดสมมุติว่าเขาให้ท่อปลายเปิดมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วบอกว่านะแล้วบอกว่าความยาวท่อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นหกเมตรบอกมาแค่นี้ บอกมาแค่นี้แล้วบอกว่าความยาวท่อเป็นหกเมตรเราจะได้ว่า ความยาวท่อกับลูปที่มันอยู่ในท่อเนี่ยจะเป็นตัวหลักนะครับที่ช่วยให้เราหาความยาวคลื่นได้จำไว้เลยนะเป็นตัวหลักที่ช่วยให้เราหาความยาวคลื่นได้การหาความยาวคลื่นคืออะไรครับเราก็บอกว่าตรงนี้มันคือกี่ลูปกี่ลูป หนึ่งลูปกี่ลูป สองลูปถูกป่ะแล้วตัวนี้ก็คือเอาครึ่งกับครึ่งมาประกบกันเป็นอีกกี่ลูป อีกหนึ่งลูปเบ็ดเสร็จจึงมีกี่ลูปครับสามอะไรครับสามลูปถูกป่ะสามลูปแต่เราพบว่าแต่ละลูปเนี่ยมันคือแลมด้าส่วนอะไรที่พี่บอกไปแล้ว แลมด้าส่วนสอง สามลูปก็คือสามเท่าของแลมด้าส่วนอะไรครับ แลมด้าส่วนสองแล้วทั้งหมดสามลูปเนี่ยมีความยาวทั้งหมดเป็นกี่เมตรหกเมตรโอเคป่ะหกเมตรเพราะฉะนั้นได้แล้วครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สองคูณสองขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสี่เราจะสามารถหาความยาวคลื่นเป็นเท่าไหร่ได้ เป็นสี่ได้โอเคป่ะเราจะสามารถหาความยาวคลื่นเป็นสี่ได้แล้วเราค่อยเอาความยาวคลื่นตรงนี้ไปทำไมครับไปแทนค่าในสมการคลื่นแบบปกติโอเคป่ะดังนั้นเรื่องการกำทรจำไว้เลยนะสมการหลักยังคงเป็นสมการเรื่องอะไรเหมือนเดิม เรื่องคลื่นเหมือนเดิม นะตั้งแต่สมัยคลื่นที่พี่สอนมาเมื่อ สองสาม ข้อที่แล้วอะนะนะจนมาถึงเรื่องนี้ก็ยังใช้สมการเดิมเพียงแต่ว่าจะมีเทคนิคในการหาความยาวคลื่นโดยดูจากอะไรเป็นหลัก จากลูปจากลูปเป็นหลักโอเคปะจากลูปเป็นหลักนะครับ อ้าวงั้นเราไปดูในข้อสามสิบเจ็ดกัน ในโจทย์ข้อสามสิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่านะอยู่ด้านล่างนะ ท่อปลาย ปลายอะไรครับ ปลายเปิดหนึ่งข้างปลายปิดหนึ่งข้าง นะปลายเปิดหนึ่งข้างปลายปิดหนึ่งข้างนะครับแต่เป็นท่อที่สามารถปรับความยาวนะของท่อได้สมมุติว่าเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับสมมุติว่าพี่เอาท่อ พี วี ซี มาท่อหนึ่งยาวๆหน่อย ยาวๆหน่อยนะเป็นท่อเปิดสองข้างเราจะทำไงให้มันเป็นปลายเปิดข้างหนึ่งปลายปิดข้างหนึ่ง ก็ปิดข้างหนึ่งแต่ว่ามันดันเป็นท่อที่มันทำไมครับไปปรับความยาวได้ถ้าปรับความยาวได้เนี่ยเราไปปิดมันมันจะฟิกความยาวใช่ป่ะมันจะปรับไม่ได้เขาก็เลยเอาตัว ลูกสูบครับไปใส่ไว้นะลูกสูบเอาตัวลูกสูบกับก้านสูบไปใส่ไว้ ถ้าเอาลูกสูบกับก้านสูบไปใส่ไว้อย่างนี้สังเกตนะครับเวลาพี่พี่สนใจจากปลายด้านนี้นะถ้าเกิดว่าพี่ดันลูกสูบเนี่ยเข้าไปใกล้ๆจะกลายเป็นท่อสั้นโอเคปะเป็นท่อสั้นแล้วฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นฝั่งปิดเพราะว่ามันเป็นตัวลูกสูบเพราะฉะนั้นท่อตรงนี้จะเป็นท่อปลายอะไร ปลายปิดคำว่าปลายปิดคือเปิดข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งถูกไหมนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับความยาวท่อได้อยากให้ยาวขึ้นก็ทำไมครับขยับลูกสูบออกโอเคปะอันนี้คือลักษณะของโจทย์แบบนี้นะครับเขาบอกว่าปรับความยาวอากาศในท่อได้ถ้าระยะจากตำแหน่งที่ได้ยินเสียงดังครั้งที่สองและสี่อ่ะลองดูนะครับเสียงดังครั้งแรกจะต้องเป็นอะไรครับ เสียงดังครั้งแรกมันจะต้องมีตรงนี้เป็น antinode หรือด้านอ้าถูกป่ะแล้วตรงนี้ก็จะต้องเป็นอะไรครับเป็นปมหรือปลายปิดนี่คือเสียงดังครั้งที่หนึ่งถูกไหมเสียงดังครั้งที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการขยับท่อนะครับให้มันดังครั้งที่สองเราก็ต้องขยับมันออกมาถูกไหมขยับมันออกมาเพราะฉะนั้นการดังครั้งดังครั้งที่สองเนี่ยจะต้องขยับออกมาอีกหนึ่งอะไรครับ อีกหนึ่งลูปถูกป่ะนะอีกหนึ่งลูปนะครับอันนี้คือได้ยินเสียงดังถ้าตำแหน่งตรงนี้คือได้ยินเสียงดังครั้งที่หนึ่ง ถ้าตำแหน่งตรงนี้คือได้ยินเสียงดังครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สองถูกไหมแล้วเขาบอกว่าเสียงดังครั้งที่สองนะครับและครั้งที่สี่นะครับจะมีระยะทางเนี่ยแตกต่างกันสี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราก็ขยับต่อขยับมาเป็นครั้งที่สามถ้าขยับมาครั้งที่สามเป็นไงครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งอะไร อีกหนึ่งลูปถูกไหมตรงนี้คือตำแหน่งที่ได้ยินเสียงดังครั้งที่สามแล้วถ้าเกิดว่าขยับมาอีกครั้งหนึ่งป๊าบมาทางนี้ก็คืออีกหนึ่งลูปก็คือได้ยินเสียงดังครั้งที่เท่าไหร่ครับ ครั้งที่สี่ในโจทย์บอกว่าดูดีนะในโจทย์บอกว่าระยะทางนะครับระหว่างตำแหน่งที่ได้ยินเสียงดังครั้งที่สองและสี่ก็คือระหว่างนี้ ถูกไหมระหว่างนี้นะครับเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสี่สิบเซนติเมตรคือกี่ลูป สองลูปถูกป่ะสี่สิบเซนติเมตรคือสองลูปเข้าเหมือนเดิมเลยสองลูปใช่ไหมสองลูปเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สิบเซนติเมตรแต่ว่าสองลูปลูปหนึ่งมันคือแลมด้าส่วนอะไรครับ แลมด้าส่วนสองเท่ากับสี่สิบเซนติเมตรสองตัดสองแลมด้าออกมาเป็นเท่าไหร่ได้เลย สี่สิบเซนติเมตรได้เลยถูกไหมแต่ระวังเรื่องหน่วยนิดนึงนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรครับเป็นหน่วยเซนติเมตรไม่ใช่หน่วย เอส ไอ ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการถามเนี่ยเขาต้องการถามหน่วยอะไรครับ ต้องการถามจงหาความถี่ความถี่นะครับถ้าเป็นความถี่ในหน่วยเฮิร์ตซ์แบบปกติเนี่ยเราจะถือว่าจะต้องคำนวณในระบบหน่วยคำนวณในระบบหน่วยอะไรครับ เอส ไอ unit ใช่ไหม เอส ไอ unit ดังนั้นความยาวคลื่นต้องเป็น ศูนย์จุดสี่ อะไรครับ ศูนย์จุดสี่ เมตรครับสี่สิบเซนติเมตรมันคือ ศูนย์จุดสี่ เมตรหรือเอาสี่สิบไปหารร้อยนั่นเองโอเคนะพอเราได้ความยาวขึ้น ศูนย์จุดสี่ เมตรแล้วในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจงหาความถี่ในขณะที่อัตราเร็วเสียงหรือ V เป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยสี่สิบถูกไหมได้ V มาดังนั้นตั้งสมการคลื่นครับสมการหากินคิดอะไรไม่ออกเขียนไปทั้งแผงครับ V เท่ากับ S ส่วน T เท่ากับ lambda ส่วนคาบเท่ากับ F อะไร F lambda ถูกไหมจากนั้นไฮไลท์สิ่งที่โจทย์ให้เลยนะโจทย์ให้อะไรมาครับ V ใช่ไหมให้ V มา เมื่อกี้เราเพิ่งหาอะไรได้ lambda lambda อาจจะอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ถูกป่ะแต่ว่าในโจทย์โจทย์อยากได้อะไรครับความถี่คืออะไรครับ ความถี่คืออะไร ความถี่คือ F อ่าถูกต้องถูกต้องความถี่คือ F เพราะฉะนั้นสมการที่เราต้องใช้คือคู่นี้กับคู่ไหนแล้วครับ คู่นี้แล้วถูกป่ะนะต้องใช้เป็น V เท่ากับ F lambda มาแทนค่าครับอ่า V เท่ากับ F lambda เพราะฉะนั้น F จึงเท่ากับ V ส่วน lambda V เป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยสี่สิบ lambda เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ จับแทนค่าลงไปเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นสามร้อยสี่สิบส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่ นะครับคำตอบที่ออกมาเป็นแปดร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์เป็นคำตอบง่ายมากเลยเห็นปะ ง่ายมากเลยนะ เพราะนั้นในหลักการเกี่ยวกับเรื่องของหลอดกำทอนหรือเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียงเนี่ยเราต้องหาอะไรให้ได้ ระยะหนึ่งลูปจำไว้เลยนะ แล้วถ้าเราหาระยะหนึ่งลูปได้มันคือแลมด้าส่วนอะไร แลมด้าส่วนสอง มันจะเป็นหัวใจนะครับในการเอาไปเชื่อมสมการหลัก เพราะเราจะรู้ค่าแลมด้าแล้วจะเอาไปเชื่อมสมการหลักของสมการคลื่นที่เคยท่องตั้งแต่ตั้งต้นได้โอเคนะ จุดที่ต้องระวังในข้อนี้ที่เป็นจุดตาย จุดตายทุกครั้งเวลาทำข้อสอบฟิสิกส์นะครับจำไว้นะว่านอกเหนือจากต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไร ใช้อะไรในการคิดแล้วต้องระวังจุดตาย จุดตายข้อนี้คือเรื่องอะไรครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้เรื่องอะไร เรื่องอะไร หน่วยใช่ป่ะหน่วยก็คือเวลาเราคำนวณเนี่ยต้องระวังนะครับในโจทย์ข้อนี้ต้องการถามหาความถี่ในหน่วยเฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นเวลาเราเราแทนค่าจะใช้เซนไม่ได้ถูกไหมต้องแปลงไปเป็นอะไรก่อนในหน่วย เอส ไอ ไปเป็นเมตรก่อน ไปเป็นเมตรก่อนโอเคนะ ผ่านนะครับ อันนี้คือเรื่องเสียงนะในข้อ สามสิบเจ็ด โอเคป่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเลนส์นะครับจำไว้เลยนะว่า เวลาเราใช้หรือเวลาเราคำนวณเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบหลักๆ หลักๆนะครับอยู่สี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือเรื่องสูตร นะส่วนที่หนึ่งคือเรื่องสูตร สูตรที่เราใช้ในเรื่องเลนส์เนี่ยคืออะไรครับหนึ่งส่วนความยาวโฟกัสเท่ากับหนึ่งส่วนระยะวัตถุบวกด้วยหนึ่งส่วนระยะอะไร ระยะภาพโอเคปะบางคนอาจจะไม่ใช้เป็น S กับ S dash ก็ได้นะ อาจจะใช้เป็น U กับ V ก็ได้ไม่ว่ากันโอเคนะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งคือสูตรของโฟกัส อีกสูตรหนึ่งคือสูตรของกำลังขยายกำลังขยายเราจะใช้เป็นตัว M ตัว M คือกำลังขยายนะครับ จะมีค่าเท่ากับขนาดภาพหารขนาดวัตถุ ระยะภาพหารระยะอะไรครับ หารระยะวัตถุถูกไหมหรือจะเท่ากับ S dash ลบ F ส่วน F หรืออาจจะเท่ากับอะไรครับ ข้างล่างเป็น S ใช่ไหม S ลบ F แล้วก็ข้างบนเป็น F นะสมการเนี่ยให้เราท่องสมการนี้ไว้นะครับ จุดสังเกตของสมการล่างที่จะจำยากหน่อยเนี่ยก็คือ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ ระยะอะไร ระยะภาพใช่ป่ะไอตัวนี้ก็เป็นระยะภาพเป็นเศษด้วยเห็นป่ะ ถ้าข้างล่างตัวนี้เป็นระยะวัตถุ ระยะวัตถุไอสูตรที่ใช้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นระยะวัตถุด้วยโอเคนะ เวลาจำเนี่ยอย่าไปจำกลับกันนะครับ แล้วจุดอีกจุดหนึ่งที่เราเป็นจุดน่าสังเกตก็คือโฟกัสตัวนี้จะมีทั้งเศษและอะไรครับ ทั้งเศษและส่วนเลยเห็นปะโฟกัสตรงนี้จะมีทั้งเศษและส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปท่องผิด อันนี้คือเรื่องสูตรที่ใช้นะ แต่ว่าสูตรที่ใช้เนี่ยมันจะมีความสำคัญคือเรื่องที่สองจะต้องรู้จักเครื่องหมายถูกไหมจะต้องรู้จักเครื่องหมายด้วยนะครับ เครื่องหมายที่พูดถึงหมายถึงการใช้เครื่องหมายบวก และเครื่องหมายอะไร และเครื่องหมายลบเวลา